สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ฟังก์ชัน เพื่อจะนับจำนวนระหว่างตัวเลขคือเลขเริ่มต้นกับเลขสิ้นสุด ระหว่างตัวเลข 2 หลักนี้ มีจำนวนข้อมูลกี่รายการนะครับ หรือจะนับจำนวนระหว่างช่วงวันที่ก็ได้นะครับ ผมมี start date แล้วก็ end date ผมอยากทราบว่าระหว่าง 2 วันนี้ มีข้อมูลทั้งหมดกี่รายการ การหาคำตอบมีหลายวิธี แต่ในคลิปนี้ผมจะใช้ฟังก์ชันในการนับจำนวนนะครับ ในตัวอย่างผมมีข้อมูลที่เป็นวันที่มีสินค้าและก็มียอดขาย แต่ละวันก็จะบอกว่าสินค้านี้ขายไปได้กี่ชิ้นนะครับสำหรับฟังก์ชันที่ใช้ในคลิปนี้ก็คือฟังก์ชัน countifs ผมมาเริ่มที่ตัวอย่างแรก อยากทราบว่าจำนวนยอดขายที่มากกว่า 20 แต่น้อยกว่า 30 มีทั้งหมดกี่รายการนะครับ เท่ากับ countifs เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็กดปุ่มแท็บ criteria range ผมจะนับช่องนี้ ผมก็ลากคลุมข้อมูลชุดนี้ ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็คลิกตั้งคอลัมน์ก็ได้นะครับ คลิกคอลัมน์ C คอมมาใส่เงื่อนไขลงไป โดยเงื่อนไขต้องอยู่ในเครื่องหมายคำพูด ใส่เครื่องหมายคำพูดเปิด แล้วก็มากกว่า 20 เครื่องหมายคำพูดปิดคอมมาแล้วก็ไปใส่เงื่อนไขที่ 2 ก่อนจะใส่เงื่อนไขที่ 2 ก็ต้องเลือกช่วงข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ จะลากกลุ่มแบบนี้ก็ได้ หรือว่ากดคอลัมน์ C ก็ได้นะครับคอมมาแล้วก็ใส่เงื่อนไขตัวที่ 2 ต้องอยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับ น้อยกว่า 30 เครื่องหมายคำพูดปิด แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ Enter คำตอบคือ 4 ลองตรวจสอบข้อมูลดูว่าถูกต้องไหม 25 1 23 2 27 3 22 4 ตอบ 4 ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างต่อไปก็คือ มากกว่าหรือเท่ากับ 20 และก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ 30 นะครับ อันนี้ผม Copy สูตรมาเลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเลือกทั้งคอลัมน์อยู่แล้ว ก็กลับไปแก้ไขก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับมากกว่าหรือเท่ากับ 20 และก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ 30 Enter นะครับคำตอบคือ 5 จากเดิมมีอยู่ 4 แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 20 20 ก็จะติดมาด้วยคำตอบคือ 5 นะครับ ต่อไปตัวอย่างนี้ผมมีวันที่เริ่มต้นวันที่สิ้นสุด อยากทราบว่าระหว่าง 2 วันนี้เราขายไปได้กี่รายการ เท่ากับ countifs เลื่อนลงมากดปุ่มแท็บ ถ้าเราไม่พิมพ์เองกด fx ก็ได้นะครับ แต่สำหรับในส่วนนี้ผมขอพิมพ์เองนะครับ เพราะว่ามันมีเกี่ยวกับวันที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าไปคลิก fx ตรงนี้เดี๋ยวจะใส่สูตรยากนะครับ ก็พิมพ์ใหม่เท่ากับ countifs criteria range คือช่วงข้อมูลที่ต้องการจะตรวจสอบ ก็คลิกคอลัมน์ A หลังจากนั้นก็คอมมา ใส่เงื่อนไข เงื่อนไขต้องอยู่ในเครื่องหมายคำพูด น้อยกว่าหรือเท่ากับ เราจะมาคลิกเซลล์นี้เลยไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นวันที่เดี๋ยวมันจะมั่วไม่สามารถหาคำตอบได้ ใส่เครื่องหมายคำพูดปิดไปก่อน และ ampersand คือต่อด้วยเซลล์นี้ นี่คือเงื่อนไขชุดแรก ต่อไปคอมมา ไปเลือก criteria range อีกรอบหนึ่งก็คลิกคอลัมน์ A เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คอมมาใส่เงื่อนไขลงไป เงื่อนไขตัวที่ 2 อยู่ในเครื่องหมายคำพูดเหมือนเดิม อ๋อ อันนี้ต้องเป็นมากกว่านะครับโทษทีผมพิมพ์ผิด อันนี้ต้องเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ เงื่อนไขที่ 2 ก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ เครื่องหมายคำพูดปิด ampersand เซลล์นี้ วงเล็บปิดแล้วก็ enter คำตอบก็คือ 5 รายการนะครับ สำหรับฟังก์ชัน countifs ตัวนี้เป็นการ นับจำนวนแบบที่มีเงื่อนไขเยอะๆนะครับ จะเอากี่เงื่อนไข ก็แล้วแต่คุณโดย จะเป็นกลุ่มแบบนี้ กลุ่มแรกก็คือช่วงข้อมูล แล้วก็เงื่อนไข แล้วก็ ช่วงข้อมูลแล้วก็เงื่อนไขต่อกันไปแบบนี้นะครับ ถ้าดูไม่ชัดเจนก็ไปดูข้างบนนี้ นี่คือช่วงข้อมูลแล้วก็เงื่อนไข นี่คือชุดแรก คอมมาช่วงข้อมูลเงื่อนไขนี่คือชุดที่ 2 ถ้ามีเงื่อนไขเพิ่มมาอีกคุณก็ต้องใส่คอมมาไปเลือกช่วงข้อมูลแล้วก็ใส่เงื่อนไข ทำเป็นชุดๆแบบนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์บ้าง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ผมก็ขอความกรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ